ช่วงสุดท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ ในช่วงนี้พูดคุยกันกับรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรนะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่านวรรณวิทย์ครับสวัสดีครับคุณแอนครับ
อาจารย์ครับคำถามโดดเข้ามาก่อนเลยเลยต้องออกนอกรายการก่อนคำถามนี้คือเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ยักษ์ของสหรัฐเนี่ยลูกเรือประมาณ ห้าพัน เศษเกือบ หกพัน นะครับ เจ็ดหมื่นเกือบ แปดหมื่น ตันเนี่ยมาเมืองไทยโดยผู้ควบคุมเรือเนี่ย เป็นพลเรือจัตวาฝรั่งเรียกคอมมานดอร์มาเองเลยเนี่ยมันยศสูงกว่าปกติมันต้องมีอะไรอะครับอาจารย์ไม่ทราบว่าอาจารย์เห็นเป็นยังไงครับ
ก็ เป็นจริงๆเขา จบสิ้นภารกิจการลาดตระเวนในทะเลจีนใต้นะครับ
ครับ
เรือบรรทุกเครื่องบิน คาร์ลวินสัน นะครับ ซี วี เอ็น เจ็ดสิบ ก็เป็นเป็นเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินในชั้นนิมิตส์นะครับก็เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่นะครับเขาลาดตระเวนในทะเลจีนใต้เสร็จก็ไปเยี่ยมเยียนไทยนะครับก็ก็มาพร้อมกับกองเรือของฝรั่งเศสด้วยนะครับ ที่เข้ามาที่บาหลีนะครับตอนนี้สหรัฐกับพันธมิตรหลายประเทศนะครับทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งเศสแล้วก็ประเทศบางประเทศใน เอเชียอย่างเช่นออสเตรเลียเนี่ยส่งเรือไปลาดตระเวน ใน ทะเลจีนใต้บ่อยครั้งนะครับเพราะว่าจีนประกาศน่านน้ำ ตรงนี้นะครับเป็นน่านน้ำของจีนไม่ใช่น่านน้ำสากลนะครับแต่สหรัฐอเมริกาก็ปฏิเสธว่าเป็นน่านน้ำสากลแล้วก็เลยเอาเรือ กองเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยบินเข้าไป หรือว่าแล่นเข้าไปนะครับอยู่บ่อยครั้งตอนนี้ถี่ขึ้นเยอะเลยครับเพื่อที่จะประกาศว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่นะครับแล้วก็ไม่ยอมรับการประกาศของจีนหลายครั้งก็จะชนกันนะครับหลายครั้งเรือเหล่านี้นะครับมีภาพให้เห็น
อ๋อครับ ครับ
แฟนคลับของท่านบรรณวิทย์กับคุณแอนคงไปดูใน YouTube ได้นะครับ ในหลายปีมาแล้วก็เกิดเรื่องแบบนี้นะครับ ก็เลย ขณะนี้มามากขึ้นถี่ขึ้นนะครับแล้วก็หนาแน่นมากขึ้นและนำมาพันธมิตรเข้ามามากขึ้นด้วยทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีใต้ทั้งออสเตรเลียทั้งอินเดียนะครับที่อยู่ในกลุ่มของพันธมิตรใหม่บ้างพันธมิตรเดิมบ้างนะครับคราวนี้ที่มาเนี่ยนะครับ มีเรือติดตามมาเป็นเรือพิฆาตอีกหลายลำนะครับเรือพิฆาตพิฆาตพรินสตันก็มานะครับบางบางลำเนี่ยนะครับก็เพิ่งเข้าประจำการบางลำก็เป็น เรือที่ประจำการมานานแล้วนะครับทั้งหมดเหล่านี้ เพื่อแสดงแสนยานุภาพนะครับแล้วก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าจีนไม่สามารถที่จะครอบงำพื้นที่ทางทะเลตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ กับไทยนะฮะท่านบรรณวิทย์ทราบดีว่า เขาได้เกี่ยวเอานักการเมืองไทยขึ้นไปด้วยจะได้แสดงแสนยานุภาพให้เห็นนะครับให้เตือนความจำพวกเราผมก็เคยไปนะครับเขาพาลงไป นะครับบนเรือบรรทุกเครื่องบินแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ แสดงการซ้อมรบบ้างแสดงการดีดตัวของเครื่องบินต่างๆขึ้นมาน่าตื่นเต้นมากครับทั้งวันเลยนะครับก็เข้าใจแล้วว่ามหาอำนาจเนี่ย มีอะไรนะครับกำลัง ใหญ่โตขนาดไหนเรือบรรทุกเครื่องบินกองเรือกองเดียวเนี่ยมีความสามารถมากกว่าพวกเราสิบกว่าประเทศรวมกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการป้องปรามอย่างหนึ่งเป็นการแสดงการทูตเชิงการทหารหรือว่าการทหารเชิงการทูตส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ขณะนี้ เป็นการปฏิบัติการเพื่อต่อต้านจีนสอดแนมจีนแล้วก็ลาดตระเวนในพื้นที่ที่ขณะนี้ขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมากขึ้นเรื่อยๆเที่ยวนี้กองเรือฝรั่งเศสก็ค่อนข้างหลายลำนะครับท่าน มานวิทย์ครับก็น่าน่าสังเกตที่จริงที่จริงฝรั่งเศสเนี่ยเขาประกาศ ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกประเทศเดียวในในสหภาพยุโรปอย่างชัดเจนนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีนโยบายอินโดแปซิฟิกก็คือรวมเอาจีนเข้ามาด้วยแต่ว่าฝรั่งเศสเนี่ยได้วางกำลังไว้ในภูมิภาคนี้แล้วก็เข้ามาลาดตระเวนร่วมกันเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างฝรั่งเศสกับสหรัฐเนี่ยใกล้ชิดกันมากกว่าที่หลายคนคิดนะครับเพราะว่าทั้งสองประเทศเนี่ยมียุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเหมือนกันก็คือเอาอินเดียเนี่ยมาถ่วงดุลกับ จีนนะครับผมคุยกับ คนที่ออกแบบนโยบายของฝรั่งเศสในเรื่องนี้เป็นเพื่อนกับประธานาธิบดีฝรั่งเศสแล้วก็เขาตั้งเป็นทูตพิเศษเรื่องพม่านะครับ บริษัทโททอล ท่านบรรณวิทย์นึกออกนะครับคุณแอนนึกออกนะครับบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของฝรั่งเศส
นึกออกครับ ครับ total น้ำมันครับ
ขณะนี้ก็ยังทำงานอยู่ในพม่านะครับไม่ไม่ได้ออกไปทั้งหมดแบบที่หลายคนเข้าใจว่ามีการคว่ำบาตรเพราะฉะนั้นฝรั่งเศสก็จะมีกองเรือหลายนะครับ หลายลำเข้ามาคุ้มครองผลประโยชน์เขาในเรื่องน้ำมันในเรื่องยุทธศาสตร์ในอินโดแปซิฟิกซึ่งเขาจะมีหมู่เกาะในทะเลหรือมหาสมุทรอินเดียนะครับที่จะต้องปกป้องคุ้มครองเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็น buddy กลายเป็นเพื่อนรักสหรัฐไปเลยตอนนี้นะครับแล้วเข้ามาลาดตระเวน ร่วมกันนะครับเรือลำหนึ่งเนี่ย นะครับ กองเรือลำหนึ่งก็จะมีเรือดำน้ำ คุ้มกันมีเครื่องบินคุ้มกันของฝรั่งเศสเนี่ยคราวนี้ที่เข้ามาในแหลมฉบังเนี่ยมีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์เข้ามาด้วยนะครับภาษาฝรั่งเศสไม่ทราบออกเสียงไงน่าจะชาเวเลีย เอ เจ็ดสองห้านะครับก็อันเนี้ยเป็นเป็นเป็นเรือเป็นเรือบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่แล้วก็จะมี ที่เข้ามาในกองเรือฝรั่งเศสแล้วก็จะมีเรือ เพอร์เพอรูสนะครับเพอรูส ซึ่งไม่แน่ใจภาษาฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้สรุปว่า แปลกตาขึ้นเยอะครับปีนี้ฝรั่งเศสแล้วเข้มแข็งขึ้นเยอะก็หมายความว่าฝรั่งเศสอาจจะต้องแสดงสัญญานุภาพมากขึ้นเรื่อยๆให้จีนเห็นนะครับในทะเล จีนใต้และในมหาสมุทรอินเดียจีนคงไม่พอใจแน่นะครับเรื่องแบบนี้เพราะว่าตรงนี้มันหลังบ้านเขาตรงนี้มันพื้นที่ที่เขาประกาศไปแล้วว่าเป็นพื้นที่ของจีนนะครับใครจะเข้ามาต้องขออนุญาตนะครับใครไม่ขออนุญาตเขาก็ถือว่าลุกล้ำแล้วก็พยายามเอากองเรือมากดดันออกไปนะครับแต่ว่าสหรัฐอเมริกากับพันธมิตรเนี่ยก็จะไม่ยอมนะครับอันนี้ก็จะเป็น อะไรที่น่าสนใจหลังจากนี้ก็คงจะไปที่ช่องแคบมาลากา นะครับอาจจะไป ซ้อมรบร่วมกันกับเข้าใจว่าฝรั่งเศสจะไปซ้อมรบร่วมกันกับทางมาเลเซียสิงคโปร์อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ทาง ของกองเรือของสหรัฐก็คงจะลาดตระเวนไปตรงนั้น มีอีก สองสาม ช่องแคบนะครับช่องแคบซุนดาช่องช่องแคบลอมบอกซึ่งเรือดำน้ำสหภาพโซเวียตสมัยก่อนและรัสเซียปัจจุบันเนี่ยก็ใช้อยู่ นะครับช่องแคบลอมบอกก็ลึกมากครับเกาะลอมบอกตรงข้ามกับบาหลีผมก็เคยไปนะครับแล้วก็ทั้งหมดเหล่านี้ ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ ยุทธศาสตร์ทางการทหารใหม่ที่สหรัฐภายใต้ทรัมป์เนี่ยคงจะมองแล้วก็เฝ้าระวังแล้วก็ดีไม่ดีคงจะเข้ามาจัดการอะไรหลายแบบอย่างที่เขากำลังจัดการกับปานามาจัดการกับแคนาดาจัดการกับกรีนแลนด์ครับอันนี้ก็ต้องเตรียมตัวไว้คุณแอนจะขึ้นไปดูบนกองเรือเหล่านี้ก็ดีนะครับแต่ต้องระวังหน่อยมันร้อนมากแล้วก็ ขึ้นไปแล้วก็ มาอาจจะหลงคารม หนุ่มอเมริกัน จี ไอ เราจะเสียทุนไปอีกหนึ่งคนหรือเปล่า
<laughs> หล่อๆจริงๆฮะเอาแฟนๆ เอส เอ็ม เอส มาถามว่าที่อาจารย์ปณิธานบอกว่ามาลำเดียวเนี่ย ทั้งเอเชีย Southeast Asia หมายถึงในอาเซียนยังสู้ไม่ได้เลยจริงไหมผมบอกผมตอบเดี๋ยวนี้เลยครับจริงยิ่งกว่าจริงอีกครับลำเดียวก็มีเรือบริวารมาด้วยไม่ต่ำกว่ายี่สิบลำนะครับอย่าว่าแต่อาเซียนเลยแถมไม่อีกเลยมาหมดมันทานก็ไม่อยู่แล้วครับโอ้โหแต่ละชุดนี้เรือกำลังมหาศาลเลยอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่ครับมีเรือรบ ในอวกาศสงครามอวกาศเดี๋ยวนี้นะครับมีเรือรบทางทางอวกาศเข้ามาด้วยเป็นพวกเรือรบสมัยใหม่ใช้สงครามอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
เพราะว่าเขากลัวว่าอาจจะ ขีปนาวุธจะยิงทะลุเข้าไปที่เรือยาลำแม่ก็คือเรือบรรทุกเครื่องบินตอนนั้นอ่ะเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยผมเคยขึ้นไปดูตึกเท่ากับตึกยี่สิบชั้น
อ่า อ่า ครับ
นะครับมีโรงพยาบาลมีคนทั้งห้าหกพันคนแต่มันน่าตื่นตะลึงมากนะครับแล้วก็ใช้พลังงานนิวเคลียร์คือวิ่งไปได้ ยาวนานมากนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะวิ่งได้เร็วนะครับเรือเหล่านี้ นะครับก็มีเรือคุ้มกันอย่างที่ท่านมรวิทย์พูดเยอะมากมีเรือพิฆาตนะครับ มีเรือลาดตระเวนมีเรือของฝรั่งเศสที่บอกว่ามี oil tanker นี่มีเรือเติมน้ำมันลำใหญ่นะครับแล้วก็มีเรือยกพลขึ้นบกแล้วก็มีเครื่องบินที่สำคัญมีเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า มีเครื่องบินโจมตีอีกหลายรูปแบบนะครับมีที่ฮือฮากันใน Facebook เมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับเครื่องบิน Osprey นะครับของ Boeing ที่มันขึ้นลงแนวดิ่งได้ที่ใบพัดมัน หมุนอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ที่บินไปดอนเมืองแล้วก็มีคนถ่ายคลิปฮือฮามากว่ามันคืออะไรก็พวกนี้ครับมาจากยานลำแม่มาจากเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐที่อยู่ที่แหลมฉบังครับ
ครับ พัฒนามาจาก เอ วี แปด เนี่ยขึ้นลงทางดิ่งเลยแล้วก็วันนี้โอ้โหสหรัฐเคลื่อนเข้ามาอย่างนี้น่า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 คิดอย่างที่อาจารย์ปณิธานช่วยกรุณาให้เนี่ยต้องต้องดูให้ดีเลยว่าทำไมเอาเข้ามาแล้วก็วันนี้เปิดให้ดูหมดเลยนะครับแล้วก็จะให้รับเชิญรัฐมนตรีกลาโหมไปด้วยอย่างอาจารย์ปณิธานว่าผมว่าจะฝากไอ้พ่อภูมินำเลยบอกไปดูว่าไม่ดูอาวุธแล้วดู
ใช่ครับ
entertainment มาด้วยนะในเรือบรรทุกเครื่องบินมีโรงหนังอยู่สิบโรงฮะ สิบโรงครับ
โอ้โฮ
เลือกดูเลยสิบโรงผมลงไปฝึกแล้วสิบโรง
ครับ
เออ คนประจำเรือต้อง
มีโรงพยาบาลขนาดใหญ่
โอ้โห
นะครับ
ใช่
มีมีสถานที่ออกกำลังกายที่สำคัญผมชอบไปดูโรงครัวเขาครับ
โอ้โห สุดยอดครับ
ยัง สุดยอดมากนะครับทำอาหารกินให้กับคนสี่ห้าพันคนเนี่ยโหกะละมังใหญ่มากนะครับ
สุดยอดครับ
แล้วก็อาหารโอ้ยังยังกับเป็นอะไรนะครับ
โรงแรมโอเรียนเต็ล <laughs> เหมือนโรงแรมโอเรียนเต็ลเลย
ใช่ครับใช่ครับอย่างดีแล้วก็ ที่ชอบก็คือพวกที่พักของพวกผู้บัญชาการทั้งหลายผู้บัญชาการของกองเรือพวกนี้สมัยผมรับราชการเขาก็มาคุยกับผมที่มหาลัยนะครับโอ้มากันเต็มนะครับแล้วก็ตัวใหญ่มากนะครับ
ฮะ ฮะ
คับห้องเราเลยนะครับก็เลยชอบไปดูว่าเขานอนกันยังไงบนเรือนะครับเขากินกันยังไงแตกต่างกันมากนะครับระดับนายพลระดับนายพันระดับนายร้อยแล้วก็ผมลงไปในเรือดำน้ำด้วยนะครับไปดูนะครับก็น่าทึ่งมากทั้งหมดเหล่านี้มันทำให้เห็นว่าเขาเอาจริงนะครับแล้วก็ทรัมป์บอกว่านี่ยังน้อยนะครับนี่แค่
ฮะ
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณกลางเขาจะเพิ่มไม่ได้
อืม
ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
เรือพวกนี้ก็จะมากขึ้นเยอะนะครับแล้วก็คงจะเห็นการลาดตระเวนอย่างเข้มข้นนับตั้งแต่นี้ไปเราต้องคิดถึงอเมริกาในลักษณะใหม่แล้วนะครับแล้วก็
อืม
ทรัมป์ก็คงจะใช้อำนาจทางการทหารเยอะที่โคลัมเบียที่มีปัญหาเพราะเขาเอาเครื่องบินทหารสองลำเนี่ยใส่อาชญากรรมเออชนอาชญากรโคลัมเบียที่เขาบอกเข้าเมืองผิดกฎหมายและพยายามจะลง
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นอาชญากรเลยเหรอคะ
ประธานาธิบดี
นึกว่าเป็นผู้อพยพที่ผิดกฎหมายเฉย
เห็นทรัมป์บอกว่าทำผิดกฎหมายอื่นด้วยนะครับแต่ว่า
ๆอ๋อ
ถึงเข้าเมืองโดยไม่ขอรับอนุญาตนี่ก็เป็นอาชญากรแล้วครับในสายตาของ
อาชญากรแล้วครับอ่า
อ๋อ
ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ
ครับ
เพราะว่าผิดกฎหมายเข้าเมืองของเราก็เหมือนกันนะครับพรบเข้าเมืองสองพันยี่สิบสองนะครับอุยกูร์สี่สิบกว่าคนนี่ก็ก็ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็จำเป็นต้องส่งกลับ
ยังเป็นปัญหาอยู่นะ อืม
จริงๆต้องส่งกลับไปต้นทางแต่ว่าเขาจะไม่ปลอดภัยก็เลยกลายเป็นปัญหากับเรานะครับตรงนี้ถ้าจีนรับประกันจริงๆจังๆก็น่าจะส่งกลับบางส่วนดำเนินคดีบางส่วนแต่ทั้งหมดเหล่านี้ครับโคลัมเบียก็เกิดเรื่องเลยครับไม่ยอมให้ลง
อืม ค่ะ
ทีมของทรัมป์ก็เลย
ขู่
ประกาศมาตรการเต็มเลยครับ ทั้งขู่ทั้งปลอบ
อืม
ขึ้นภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าไม่ยอมอีกจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระงับวีซ่าแล้วก็กดดันทางการทหารด้วยครับ
เออ เออ ท้ายที่สุด มี มีความคืบหน้าไหมคะ
ยอม
ยอมใช่ไหมคะ? <chuckles>
ง่ายนิดเดียวประธานาธิบดีก็ทำท่าขึงขังแต่ว่าอย่างไม่เป็นทางการก็บอกมาว่าถ้าใส่เครื่องบินทหารมาไม่ใส่กุญแจมือเอาลงมาดีๆก็รับครับก็รับเพราะว่าก็เป็นคนของเขาทำผิดกฎหมายจะไม่รับได้ยังไง
<laughs> เออเอ
นะครับ
อืมค่ะ
อ
ดีไม่ดีเขากระตุกล่มปล่อยลงมารู้จะว่าไง
เออใช่
<chuckles>
ใช่
ทีนี้พูดถึงทรัมป์อะค่ะอาจารย์คะ นโยบายหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขย่าโลกมาก ๆ แต่ดูเหมือนจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นผลดีหน่อย นั่นก็คือเรื่องของการยุติสงคราม สำหรับรัสเซียยูเครนค่ะอาจารย์คะ บางคนบอกว่าไม่น่าจะจบไม่ได้ง่าย ๆ มุมมองของอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาคนใกล้หัวใจวายหลายคนเลยนะครับเพราะว่า
ครับ
แผนสันติภาพรั่วออกมานะครับไม่ทราบจริงหรือเปล่าแต่ว่าทางฝ่ายยูเครนก็เอามาแฉว่าในร้อยวันเนี่ย
อืม
น่าจะหยุดยุติได้เกือบหมดนะครับจริงเท็จแค่ไหนก็ไม่ทราบนะครับในร้อยวันเนี่ยก็จะเริ่มต้นด้วยการ ติดต่อสื่อสารโดยตรงระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับทางประธานาธิบดีปูตินแล้วก็เข้าสู่การเจรจาและที่สำคัญการเจรจาก็ชัดเจนนะครับว่ารัสเซียจะต้องหยุดไว้ตรงไหนถอนทหารตรงไหนแล้วก็
ปูติน
ยูเครนจะจะไม่ได้เข้านาโต้แต่จะได้หลักประกันจากกองกำลังนานาชาติอย่างไรนะครับทั้งหมดเหล่านี้เพิ่งเพิ่งรั่วออกมาก็ตามคาดนะครับเราก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าสหรัฐอาจจะยังไม่พร้อมที่จะกดดัน
อืม
รัสเซียจะต้องดูตัวเลขทางเศรษฐกิจว่ายกเลิกการคว่ำบาตรรัสเซียแล้วจะได้สตังค์เท่าไหร่เฉพาะท่อก๊าซที่ยูเครนปิดไปเนี่ยรัสเซียเสียรายได้ไปประมาณ ห้าพัน ล้านเหรียญต่อปี
โอ้โห
นะครับ เรื่องเหล่านี้นะครับและยูเครนก็เสียค่า เสีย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 โอกาสการเก็บค่าตงหรือว่าค่าผ่านทางหนึ่ง หนึ่งพันล้านเหรียญต่อปี
โอ้โห
ประธานาธิบดีทรัมป์ก็บอกเงินเหล่านี้จะคืนให้จะยกเลิกการคว่ำบาตรทีนี้ก็ต้องดูว่ารัสเซียจะถอนทหารออกจากบางพื้นที่ได้หรือไม่นะครับอย่างที่ที่เคิร์สเนี่ยมีมีมีแผนที่ออกมาว่าจะให้รัสเซียขยับเข้าไปนิดนึงแต่ว่า สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คงไม่คืนแล้วคงไม่คืนทั้งหมด แล้วคงจะต้องเจรจาเขตแดนกันใหม่อีกสักพักใหญ่ๆแต่ระหว่างนี้ก็จะเอากองกำลังนานาชาติอาจจะนำโดยหลายประเทศนะครับโปแลนด์ เยอรมันเข้ามาวางกำลังไม่ให้รัสเซียบุก บุกลุกคืบเข้ามา แล้วเรื่องเหล่านี้เห็นเขาบอกว่ารั่วออกมาอย่างชัดเจนเลยตอนนี้นะครับมีพื้นที่ชัดเจนว่าอยู่ตรงไหนยังไงก็กำลังดูกันอยู่นะครับว่า เป็นตัวจริงหรือตัวหลอกแต่ว่า ดูท่าทางคุณทรัมป์ก็จะเอาจริงครับเพราะว่าถ้าหยุดตรงนี้ได้เนี่ยก็สามารถดึงเงินกลับได้ เขาต้องการเงินกลับไปพัฒนาระบบเศรษฐกิจของเขาลดเรื่องของเงินเฟ้อลดค่าใช้จ่ายต่างๆครับก็ก็ดูแล้วน่าสนใจเพราะว่าฮามาสก็ชัดเจนแล้วว่ากลับเข้ามาสู่ แผน ยุติการรบชั่วคราว สี่สิบสอง วันได้แล้วหลังจากที่ เบี้ยวกันไปหงุดหงิดกันมาอยู่สองสัปดาห์เพราะว่ารายชื่อของทหารอิสราเอลผู้หญิงนะครับสี่คนไม่ชัดเจนและไม่ยืนยันว่าใครเสียชีวิตแล้วก็ยัง โต้แย้งกันว่าคนที่สี่เนี่ยเป็นพลเรือนหรือว่าเป็นทหารกันแน่เพราะว่าอัตราการแลกกับปาเลสไตน์มันต่างกันนะครับพลเรือนน่าจะสามสิบถ้าจะเป็นทหารน่าจะหนึ่งต่อห้าสิบ
โอ้โห
นะครับ
ฮะ
ก็ เป้าหมายคือต้องปล่อยปาเลสไตน์ให้ได้พันกว่าคนแต่ว่าจะไม่ปล่อยคนที่ เกี่ยวข้องกับวันที่เจ็ดตุลาคมเมื่อสองปีก่อนนะครับแต่อิสราเอลก็บอกว่าปล่อยแล้วเนี่ยคนเหล่านี้ก็จะกลับมา ก่อการร้ายอีกโดยสถิติก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับมาใหม่
โอ้โห
ทางญาติก็ไม่ค่อยพอใจเราก็กำลังดูอยู่ว่า ในสามสิบสามคนเนี่ยนะครับคนไทยที่เหลืออยู่เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ใครคุมอยู่ ในสามสิบสามคนเนี่ยเขาคุมอยู่แตกต่างกันนะครับหลายกลุ่มเพราะฉะนั้นคนที่สี่ที่มีปัญหาในช่วงแรกว่าไม่มีชื่อหรือว่าเป็นใครกันแน่ก็ติดต่อสื่อสารกับกลุ่มที่ควบคุมเขาไม่ได้ แต่ว่าออกมาชัดเจนแล้วนะครับผู้หญิงสิบกว่าคน เด็ก สองสาม คน แล้วก็มีพลเรือนไม่มีคนไทยในในในรอบนี้นะครับหกคนไม่มี ผมคุยกับผู้บริหารระดับสูงของอิสราเอลที่ผ่านมาทางนี้นะครับแต่ว่าเขาเกษียณแล้วเขาก็ยืนยันนะครับพวกคนเหล่านี้ทำงานในกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมเป็นระดับสูงมากเขาก็บอกว่าเขาเขามั่นใจว่ายังมีชีวิตอยู่นะครับแต่ว่าทางฝั่งเรา หลายกลุ่มก็ยืนยันว่าเอ๊ะสงสัยว่าจะ ต้องทำใจบ้างนะครับอันนี้ญาติพี่น้องก็ก็อย่าเพิ่งเสียขวัญแต่ว่าเห็นว่าเราคุยไปทางอิหร่านผ่านระดับสูงของเราในสภาก็ก็ทางอิหร่านยืนยันว่าน่าจะน่าน่าจะไม่ไม่ ไม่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 ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้ก็อย่าเพิ่ง สูญเสียความหวังนะครับตราบใดที่มันยังไม่จบจริงๆนะครับก็อาจจะมีโอกาสเพราะว่าฮามาสหนีไปทั่วครับเพราะว่าเขาต้องการที่จะหนีออกไปตอนนี้ช่องแคบโทษนะช่องผ่านทางก็เปิดแล้วนะครับแล้วก็คนหลายหมื่นคน ก็กำลังทยอยกลับเข้าไปทางตอนเหนือที่เด็ดที่สุดทรัมป์ไปบอกจอร์แดนกับอียิปต์ว่า ไม่ต้องให้กลับหรอกครับปาเลสไตน์เหล่านี้ล้านห้าแสนคนเอาไปเลยที่อียิปต์กับจอร์แดนโอ้อียิปต์กับจอร์แดนโกรธมากเลย แต่น่าสนใจมากทรัมป์บอกจะกลับไปทำไมมันพังหมดแล้ว
อ่า
บ้านเรือนไม่เหลืออยู่แล้ว
อ่า
นะครับอิสราเอลชอบใจมากนะครับ ผู้แทนของทรัมป์ที่ส่งไปทำงานเรื่องนี้นะครับสุดโต่งมากเขาบอกว่าโลกนี้ไม่มีรัฐปาเลสไตน์หรอกก็จะไม่มีต่อไป
อืม
โอ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้ใจคนยิวค่อนข้างมากแต่ทั้งหมดเหล่านี้ก็อยู่ในการเจรจานะครับว่าจะจะคืนถิ่นได้เท่าไหร่จะรับไปประเทศอื่นได้เท่าไหร่อียิปต์กับจอร์แดนน่าจะต้องอ่อนด้วยน่าจะต้องยอมเดี๋ยวก็เสียงอ่อนนะครับ
้ ครับ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไปหลายหลายนะครับหลาย
หลายดอกหลายดอก
หลายดอกนะครับ
หลายดอกครับ
ครับทั้งเงินช่วยเหลือ ทั้งแรงกดดันเดี๋ยวก็คงจะต้องรับอะครับ
อืม
อาจารย์ครับแล้วปูตินเขาซีกับทรัมป์ตั้งแต่สมัยทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ แล้วจริงหรือเปล่าครับบอกช่วยการเลือกตั้งด้วย
ท่านบรรณวิทย์ต้องไปถามสองคนนี้นะครับเราบอกไม่ได้เลยว่าสีขนาดไหน เราก็เดากันไปนะครับแต่ว่า
<laughs> อ่าเออ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเหมือนท่านบรรณวิทย์นะครับว่าเขาสนิทกันมากเขาทำธุรกิจกันมาก่อน
อ่า
สื่อสมัยใหม่ สื่อส่วนตัวสื่อสำนักต่างๆเชื่อเลยว่ามันมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนกันระหว่างสองท่านได้อย่างลึกซึ้งสนิทสนมกันมากแต่ว่าในเชิงโครงสร้างในเชิงอำนาจเนี่ยทั้งสหรัฐและและก็รัสเซียก็ระแวงกันอยู่ดีคล้ายๆกับในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองทั้งที่รบร่วมกัน สู้กับเยอรมันอย่างที่ท่านบรรณวิทย์ก็ทราบดีกับพวกเรานะครับแต่พอตอนหลังก็แตกคอกันตอนนี้ก็ เข้ากันได้ดีคุยกันรู้เรื่องแต่ว่า
อืม
ในที่สุดแล้วถ้าทรัมป์ไปขยาย ฐานที่กรีนแลนด์มันก็จะกดดันรัสเซียเพราะตรงนั้นมันเป็นการเฝ้าระวังรัสเซียในเรื่องขีปนาวุธนะครับอยู่แล้ว นอกเหนือจากแร่ธาตุหายากที่กรีนแลนด์ที่ทรัมป์ต้องการนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูไปแต่ว่าถ้าทรัมป์ช่วยปูติน สงบศึกได้ซึ่งตอนนี้เสียทหารไปวันละเกือบ สองพัน คนเนี่ยนะครับรัสเซียตามตัวเลขของ สำนักวิจัยทางยุทธศาสตร์ของของอังกฤษเนี่ยนะครับจะเชื่อได้ขนาดไหนก็ก็ต้องฟังหูไว้หูเหมือนกันแต่เขายืนระยะได้ก็จริงแต่ว่าเศรษฐกิจก็เริ่มไม่ค่อยดี โดนปิดล้อมหลายระลอกก็ยังยืนได้แต่ไม่ค่อยดีแล้วโดนปิดท่อน้ำมันท่อกลางนี้ก็จะแย่เหลือเหลือท่อตรงทางใต้ที่ผ่านอิตาลีนะครับผ่านตุรกี
อืม
ถ้าเจรจาแล้วทรัมป์ สามารถหาประโยชน์จากการลดการคว่ำบาตรให้กับปูตินปูตินน่าจะมีแรงจูงใจแต่จะต้องยืนยันไว้ตรงนั้น แต่บัตรเด็ดที่สุดของปูตินท่านบรรณวิทย์ทราบอยู่แล้วนะครับคุณแอนทราบอยู่แล้ว
ครับ
เรื่องนี้เข้าใจได้เลยปูตินบอกยังไงก็แล้วแต่เซเลนสกี้ต้องลงจากตำแหน่งไม่เอาไม่คุยไม่อยากเจอหงุดหงิดมาก นะครับถ้าเซเลนสกี้ลงจากตำแหน่งและยินดีที่จะเจรจายินดีที่จะสงบศึกอันนี้ก็ต้องเป็นความสามารถของคุณทรัมป์ไปกล่อมคุณปูตินเหมือนกันว่าอันไหนอันไหนได้ไม่ได้ครับทั้งหมดเหล่านี้ก็กำลังลุ้นกันอยู่
อ่า อืม
ไม่มีใครทำได้ตอนนี้
อืม
ครับ
นะครับ
อ๋อ
มีแต่ทรัมป์ สองจุดศูนย์ นะครับทุกคนก็เลยฝากความหวังต่อไปจะมีคนอื่นทำได้อย่างเช่นฝรั่งเศสนะครับก็ก็ใกล้ชิดอยู่กับกับท่านปูตินอยู่นะครับแล้วยังมีตุรกีก็ใกล้ชิดนะครับแม้แต่จีนเนี่ยก็ใกล้ชิดก็ยังมีอีกหลายประเทศทำได้แต่ตอนนี้ทุกคนพุ่งเป้าไปยัง ท่านประธานาธิบดีนะครับของเรานะครับเราต้องเรียกว่าท่านประธานาธิบดีของเราเพราะว่าจะเป็นของโลกไปแล้วนะครับ
ใช่ครับเป็นของโลกแล้วครับ
ทุกวันเนี่ยต้องมาคุยเรื่องท่านเนี่ยไม่เป็นอันทำมาหากินแล้วครับ
ครับ ใช่ฮะใช่ฮะครับอาจารย์คำถามสุดท้ายเรื่องส่วนตัวนะครับว่าประธานาธิบดีปูตินเนี่ยเขาเป็นญาติกับรัสปูตินหรือเปล่าครับ <laughs> ปูตินเหมือนกันอาจารย์ช่วยหาให้หน่อยดีครับแฟนๆขำๆรายการอาจารย์นี่แหมอ่านอ่านคอมเมนต์สนุกมากเลยบอกถามอาจารย์ปณิธานหน่อยว่าเป็นญาติกับรัสปูตินหรือเปล่า <laughs> เก่งเหลือเกิน
เดี๋ยวจะไปทำการบ้านให้นะครับเดี๋ยวรับไปแต่ว่า
ครับครับ
ในชั้นนี้ไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติเพราะว่า หนึ่งจะอยู่นานที่สุดแล้วถ้าครบเทอมนี้
ครับ ฮะ
ในประวัติศาสตร์รัสเซียสมัยใหม่ยาวนานกว่าสตาลินยาวนานกว่าเลนินยาวนานกว่าทุกคนรวมทั้งยาวนานกว่าที่ปรึกษาหลายคนในสมัยพระเจ้าซาร์
นะ อ่า
รัฐปูตินและอื่นๆนะครับอันนี้ประเด็นแรกนะครับ
<laughs>
แล้วก็สองดูแกจะมีเวทมนต์คาถาเหนือกับ หลายๆคนนะครับ
อืม
รวมทั้งอย่างที่ว่านะครับรัสปูตินคนที่หนึ่งเหมือนกับจะเป็นพ่อมดหมอผีเป็นคนที่มีเวทมนต์
ใช่ เจ้าของเวทมนต์
คือ คือเก่งมากเก่งมากคือคือคือมีลูกเล่นแพรวๆแล้วก็อยู่ได้นานแล้วก็จัดการกับหลายหลายศัตรูหลายด้านได้สำเร็จนะครับนายพลทหารที่แข็งข้อก็ได้นะครับปลดล็อกอาวุธนิวเคลียร์ก็ได้คุยกับจีนก็ได้สู้กับอเมริกันก็ได้เหมือนกับคนที่มีเวทมนต์เลย
อืม
อย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ดูแล้วก็ยังน่ารักคนไทยหลายคนยังชอบอีกนะครับผมว่าคุณแอนเนี่ยถ้าเทียบกับประธานาธิบดีอเมริกันคนอื่นๆเนี่ยผมว่าคุณแอนก็เอียงมาทางคุณปูตินเหมือนกับสาวไทยหลายคน
ใช่ฮะ ใช่ครับแก smart ดีนะครับ
นะครับ smart บอกบอกมีเสน่ห์มากแล้วก็ลูกศิษย์ผมเนี่ยเคยเป็นล่ามให้นะครับตอนที่ไปรัสเซียเนี่ยคุณปูตินติดใจมากเรียกไปอยู่ที่มอสโกเลยนะครับลูกศิษย์ผมเนี่ยเขาพูดภาษารัสเซียได้เป็นล่ามสำรองแล้ววันดีคืนดีก็เลยได้เป็นล่ามตัวจริงคุณปูติน
อ่า เออ smart จริงๆฮะ ฮะ อ่า ฮะ
request ให้ไปอยู่มอสโกตั้งหลายปีนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่เข้าใจเมืองไทยดีมากรู้ประวัติศาสตร์ไทยชอบเมืองไทยทั้งหมดเหล่านี้ทำให้เขาโดดเด่นมากครับในการเมืองและถึงจะอยู่ไม่อยู่นะครับเขาก็บอกว่าระบบระบบหรือระบอบปูตินเนี่ยครองการเมืองมายี่สิบห้าปีแล้วคงอยู่ไปนานอีกยี่สิบห้าปีแน่ไม่ว่าคุณปูตินจะไหวหรือไม่ไหวครับ
อืม อืม อืมใช่หน้าหนาวแกถอดเสื้อถือปืนแบบคาวบอยสหรัฐขี่ม้าฝ่าน้ำแข็งอะบ้าหรือดีอะ
ครับตอนหลังๆดูดูขาดขาดเกินเกินนิดหน่อย
ฮะ
ก็ตามภาษาคนอายุมากอะพวกเรายังหลงหลงลืมเลยนะครับขนาดไม่ค่อยทำอะไรนะครับนั้นคุณปูตินเนี่ยดูท่าทางจะก็อายุมากขึ้นนะครับความเฉียบคมก็ลดลงแต่ก็ยังไม่เบาครับไม่เบาแถลงข่าวทีหนึ่งสองชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็ยังไม่มี
ครับ ฮะ
โอ้โฮ
ปัญหาครับ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ครับ
แหม วันนี้ชัดเจนค่ะ
กราบขอบพระคุณครับอาจารย์ครับกราบขอบพระคุณครับแบบแฟนๆช่องสิบสามไม่เสียเวลาที่รอคอย
ค่ะขอบพระคุณสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีค
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รับยินดีครับสวัสดี
อา
นี่แหละถึงจะบอกคนถามมาเนี่ยเขาถามมาเขามีความรู้นะแอนไม่ได้ถามตลกตลกเราเนี่ยได้ยินชื่อเสียงว่ารัสปูตินเป็นโอ้โหผู้มีเวทมนต์ในเรื่องเซ็กเรื่องอะไรไม่ใช่เขาเป็นนักบวชจนกระทั่งไม่มีที่ให้ศึกษา
อืม
ทันหมดเลยในนิกายออร์โธดอกซ์ไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนเขาก็แสวงบุญไปเรียนที่ต่างๆเพื่อจะเจอว่าอะไรที่มันเป็นสัจธรรมแบบแบบศาสดาเราเลยเออไปจนกระทั่งไปเจอนี่แหละนี่แหละเกี่ยวกับทางเนี้ยแหละที่เขาถนัดนี่แหละแล้วก็เลยได้เวทมนต์มาผู้หญิงนี่ระวังนะมองตาแล้วเลิกเลย
อืม โอ้
เออสามารถจะรักษาลูกกษัตริย์ชาป่วยโรคอะไรก็รักษาไม่ได้อะไรเขามองตาทีเดียวอยู่สิบห้าวันปกติเลยแล้วหลังจากนั้นก็เป็นใหม่เขาบอกวางยาไว้
โอ้ อืม อืม
คือไม่จะได้เรียกกูบ่อยๆ เพราะกูยังเก็บไม่หมดวัง เก็บหมดวังเลยรัสปูตินแน่นอนมาก
โอ
เออเดี๋ยวจอ้มเวทมนต์จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นปูตินเหมือนกันคงมีเวทมนต์นะใครๆก็ชอบเขาอะไปต้องชอบเขาเลยเขาสุดยอดฮะ
อืม
คุณประสงค์เคยฝึกร่วมกันยังยอมรับเลยว่า เขาไม่ใช่คนนะบอกเอาแล้วเขาเป็นอะไรอะเขาคือเทพคุณประสงค์บอกเออไม่ใช่ธรรมดา
อืม โอ้
ไม่ใช่ธรรมดา
อืม วันนี้หมดเวลาลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ